น้ำหนักมันซ้ำกันสั่นเดแซม
เบิ่ง เริ่มมาวิจารณ์รถเขาแล้ว
แต่ว่านี่ถ้ามันซ้ำกันมันบ่เป็นหยังนี่
เอี่ยง
นักวิจารณ์จริง โอ้อันนี้เขา เราพูดความจริงครับเราพูดความจริงครับ
ไม่ได้ครับความจริงพูดไม่ได้
ฮะ
เครียดครับ
เครียดเหรอ
เครียด
ถ้าพูดความจริงครับเครียด
ตาย
มาดูสออุดมหน่อย เออ ไกลแล้วยัง
นี่เขาบ่ได้ว่านี่เขา
ถามมื่นว่าทำหนีมึงเดี๋ยวมึงบอกกล้าถาม
<laughs> มาถึงกระถีกเลยครับ โอ
ถามอะไรให้มีสติ้กว่านี้นะครับ
ยมันแทบไม่ใช่รถแล้ว
เขาใส่ซ้ำกันครับแต่ว่าเขาเป็นของมันซ้ำกันถ้ามันซ้ำกันมันก็เป็นหยัง
โอ้เฮ็ดสีเว้ยเฮ็ดสียังเนี่ย
ผู้ใด
ฮะเจ้าเฮ็ดสียังเนี่ย
ตาบอดสีเสมอเลยเนี่ยถามเรื่องนี้ก็ถามนี่มาเลย
บอจะถามว่าเฮ็ดสีเหียบหรือสีเหย
แล้วก็ทุกคนเขาก็
คันตาบอดผมมีความ
เย็ด
บอดเห็นทำเห็นนี่ไหม
ก็น่าถามเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ออกมาออกมาทำแบบนี้เยอะ อุ้ยมันฟักฟักมือมันส้มเหรอก็ปิดตาว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีเรื่องอยู่ป่ะ ไม่จะมีเรื่อง
เป็นแต่มีเรื่อง โอ้ รถอหย่างคือบ่มีล้อ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
ล้อหายไปใส่
สวัสดีแฟนเพจเฟซบุ๊กมิงนอเล็ก Channel นะครับ
ตัดออกหมดเลย เจ้าจะเสื่อมเลยคือเก่าบ่เนี่ย
บ่เดียว เฮ็ดให้คนถามซื่อๆเฮ็ดไปซั่นล่ะ
อืม
ถามทุ
แซมวิ่งสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ตอบมันไปซั่น
แซมวิ่งไม่อยากได้จะขั้นหรอ
ฮะ
กล้าลงทุนดอก
โอ้ย
กล้าลงทุนดอกมึงอินตา
มึงกู้เงินนะมา จักแสนสองแสนนะจะไปออกให้เบิ่ง
แค่จะเปย์ฮีน่ะเนี่ย
โว้ เจ้าก็บอกคือ
อะไรมาตีเรื่องมาเบิ้งเรื่องมาตีมาต้ม ให้เบิ้งแง่คนนะ เราก็ดีเฮ็ดดีเกี่ยวแล้วครับเราก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
โอ้ เต็ม อะไร
2,000คือว่าของข่อยไปขายให้2,000ซื้อมาว่าท่านได้ใส่เลยใส่บ่ได้
ว่ามันทึกแล้ว
ซื้อของ6แบบมัน โอ้โหเนาะ
นั่นเด้
มาแปดเที่ยแล้วก็บ่บอกกัน
มากับมาคู่มือได้มาดูเด้
เออ
เราสื่อเรามีเขาบอกนั่นเขาบอกนี่เด้
อ้าวธรรมดา
เปีย เอาอีนี้
โอ้ย
เดี๋ยวมาไปเดี๋ยวมาไป
เดี๋ยวมันเดี๋ยวไปพอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวคอยจะไปขึ้นเขาไปเดี๋ยวมา
เรียนเอาอะไรอย่างอื่นนั่นเลย
เดี๋ยวคอยจะไปเปลี่ยนเรื่องอื่น
175แรงโมสป2,220
บ่เบีย เออเขาก็ว่ามัน2020
200
2220เลย
2,200โอ้นี่เพียงนี่
เกิดก่อนเลยแม่นว่า เสร็จเครื่องใหม่
เสียหมู เคยใส่เหล้าตู้นวดมันนี่ทนบ่
งอกงอกแงกแงก
ผมกำลังใส่ปีกไก่เอง
ดีบ่
ดีแล้วเนาะ
โอ้
เฮ็ดเองมันบ่เฮ็ดแบบนี้บ่
เฮ็ดเองครับ
เขาต้องถามคนเคยใส่ครับผมเคยใส่
อีเขียว
ว่าสนอว่าผมคิดว่า
เดี๋ยวนะนู
นี่ไปดูเราเหนียวหนวด
เขียวนาโน่บ่
ฮะเจ้าใส่ห้างเท่าไหร่จักเส้น
ฮะ
แต่ละนิ้วห้างจักเส้น
10
10บ่
อืม
ไป11 12หมดเนาะ
อันนี้สูตร
เจ้าคือเฮ็ดสีเขียวเนี่ย
อันนี้มันสิบ่ติดบ่
เอ๊ะนี่ตีมันยังไง
โอ้มันเหงานะ
ไปที่เฮ็ดน้ำตู้ไหม
โอ้ตีสิตัดเหรอ
สี่รอบไหม
นี่
อย่าตัดขั้นต่อเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดมายังไงจังเฮ็ดอันนี้แหละ
เฮ็ดไม่ยังไงก็เฮ็ดไม่เนาะ
สี่รอบเนี่ยข้างในเฮ็ดแบบรถเนี่ย
โอ้เฮ็ดสีลองไหม
อ๋อนู่นนะ
ปาดคือไม่เบิดเดี๋ยวตัวนี้
แต่อันเขมิ้นนี่เฮ็ดบ่ทันทางมันสิหนีเลย โอ้ไล่ลงไปเลย
ว่าจะได้สร้าง เฮ็ดกันนี่คือกันพุดกันพุ่น
เบิกกันแรงกันนี่เฮ็ดกันหมดบ่
เออไปใส่ละ
เบิกกันเล่นกันนี่จะมาเฮ็ดกันนี่
เกอไปแล้วบ่
สร้างก็สร้าง
ฮะ
ไปแล้ว
เบิกเงินและไปเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปเติมอยู่ไปเติมอยู่
เออไปเอาอยู่
อ๋อไปเอาอยู่
บ่รีวิวขายไอ้เหี้ยเลยเว้ย
อิหยัง
ไปยัง
ฮะขายยาบ้าวะ
ไปไป
เอาใครจะบะ
โอ้
ใครจะบะโอ้
ชกอัพชกอัพโอ้ยแม่นมอเตอร์มอเตอร์
บ่เหลียว
ของแท้เลยป่ะ
บ่แม่นเหลียวของแท้เดียว
เจ้ามาของคนถึงบ่เลยเด้อนี่
เดี๋ยวบอกความจริงดิ
นี่
เดี๋ยวตำรวจลงกูหยอดเลยนี่
เอาอย่าไปย่าน
มาเลยกับบ้านปลูกสว่าง
เขาก็บ่รู้แล้วช่องไหนบอกไปเหลียว
อันนี้ก็ เพื่อนยังไง หัวหมู
แล้วย่ำใดเนี่ย
หัวหมู
ท่านเกี่ยวบ่
บ่ทันเหลียว
สิ
หมูซอก็ซอเนาะบ่ซอยเนาะหมูซอมาซอยสิบ้าอยู่ดิ
โอ้ แล้วไปเลยอันนี้คำนวณมาเรียบร้อยมันบ่
คำนวณมาตรบ้าน
คำนวณแล้วครับอันนี้
สูตรผีบอก
บอก
สูตรได้เศร้านี่
ตู้นวดสูตรผีบอกผีบอก
แล้วเจ้าเคยถือผีหลอกบ่
นี่เราพี่
ถ้าผีมันหลอกเจ้าบอกให้ไม่ได้บอกให้เฮ็ดสูตรนี้เลย
อย่าตัดสั้นต่อเนาะ
บอกว่า
วงเดือนเขาบ่ใส่เนาะศูนย์
โอ้ยมันจะออก
โอ้ยหมดแน่
เดือนมาใส่
เอาเฟี้ยงก็เป็นเขานี่ลงมาหม่องเดียวกันเลยมันบ่
พร้อมกันเลยครับ แต่ว่าคู่ปตานี่เขา
มันสิว่าอันจุลูอยู่
เขามันเขามันออกตั้งแต่พุ่นแล้วแต่อันโซข้อแล้ว
บ่มี
อันระบบผ่าข้อบ่มีนะเอาเกือบยัดเอาอันนี้สินะ
สูตรที่บอกเอาเอาได้ตัดบ่ใส่
ฮะ
แบบใด
อันนี้นะ
สูตรเจ้า
น้ำมันนะ
แม่น
ผมซื้อมาพอดีกับมันมีสันมีเหี่ยวจริง
อันนี้มันเป็นนิ้วของเอ้ยมันเป็นน้ำของรถรุ่นไหนเนี่ย
รถนี่
รถใหญ่
ม้วนรถใหญ่นี่เลย
แม่น
ม้วนรถใหญ่เขาใส่น้ำซ้ำกันบ่
แม่นใส่น้ำใหญ่จังซี่แหละ แต่ว่าข่อยอันซื้อมามันซื้อมาคนละล้าน
โอ้มันเลยสั่นเลยเหี่ยว
แม่นก็เลยว่าเสียไปเปลี่ยนมันนี่ก็เลยว่าบ่เปลี่ยนดอกใส่มันจังซี่ละสูตรพี่บอก
เรานอนฝันเอาผีบอกว่าให้ใส่
เหี่ยวสั่นเหี่ยวสั่นเหี่ยวโอ้ยเป่าคือมาใส่ใบตบมัน
บ่ทันได้เฮ็ดเลยวางไว้อยู่
ของแท้เลยเนาะ
เพียงสิ่งเลย
ยัง
เพียงสิ่งเลย
เกี่ยวลองนี่ตกลองพุ่นเลย รถอันเที่ยงยังไม่ได้แล่นหลายรอบเนาะแล่นไปแล่นสามรอบสี่รอบก็
โอ้เจ๋วเจ๋ว
โอ้มันต้องไปใส่หรอกมันต้องไปหากับเพื่อนนี่ไม่หากับเลย เอามือมันตัดโดนทายมันตัดโดนเดี๋ยวคนกระเบิง นู่นเจาะสว่านอยู่3 มือ
กำลังเลี้ยวเมื่อวานนี่
สองเมื่อวานมาเห็นอยู่คือเก่าอยู่ในเล่าเดียว
กำลังเลี้ยวเมื่อวานนี่
อืม
กำลังใส่มือเช้า
จักมือ
30,000
30,000
30,000ครึ่ง
เราคอยถูๆไถๆไปคอยกินคอยอยากไป
เฮ็ดไปนำคิดไปนำเนาะ
มา
อันนี้ใส่บ่ได้บ่
มือหนึงฝันได้อย่างหนึงมือหนึงฝันได้อย่างหนึงแน่นอน
ตัวนั้นว่าใส่ดอก
บ่ใส่
ตัวไหนใส่ไม่ได้ไม่ใส่
สุดเบาสุดไรเบา
ใส่ได้ใส่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่
ใส่ได้ใส่
ไรเบาซื้อ
รถใหญ่มีจะเข้า
ตอนเขาจ่อเขาก็ลืมวัดตัวนี้เลยเนาะ
แม่น
อ๋อสับปะเลอก็มาใส่แปดคือเขา
แต่มันกี่ทีกัน
เออใส่แปดคือรถใหญ่
โอ้แต่ซ้ำนี่ของยังบัดมายามันไปบ่ได้อยู่ ซ้ำนี่ก็ยามันโอ้ยเกี่ยวเขากูสิไปพ่อคืบบ่เนาะ เฮ็ดได้คิดได้ยังไงก็งึดเจ้าของอยู่
เอองึดไอ้หมอเฮ็ดได้แล้วก็คิดน้ำกลนอยู่ได้นี่
มันนั่งบ่กล้าเอาขึ้นอยู่ยันแก่เลย
อยู่ด่าลูกเที่ยว
โอ้คันได้แก้นี่
อ๋อต้อง
งานสั่งเลย
ถอดสี่รอบอันเก่าออกปุ๊บยกอันนี้ขึ้นก่อนบ่ค่อยเฮ็ดสี่รอบ
รอใส่ไปเลยสี่รอบเขาจะแบบสอด
สอดที่หลัง
เขาจะแบบสอดได้
สอดจากทั้งดักสอดทั้งหน้าเลย
อรุ่นผีสุกนะสี่รอบ
ถ้าสมมติว่าใส่น็อตนี่ขันผ่านมา
ไอ้
แก้บ่ปานใดหรอก
มึงเอาสี่รอบใส่ไหมสี่ได้ยกซอยกันมึงยืนตามไปกรอบอยู่นี่
ใส่บ้านได้
ใส่สี่รอบใหม่เลยนี่
สี่รอบใส่เลยมึงก็ไปเห็นเดี๋ยวมึงตัด
แต่ว่าขั้นนี้นี่ผ่านนี่โอ้สับเปลือนี่ดังเลยเลย
เห็นมันล่ำ
หมดเปิดอูเลยเหรอ
แม่นเนาะ
แม่นบ่
เฮ็ดได้เป็นขั้นหมดแล้ว
โทรมาถามสูตรเลยเหรอ
เขาโทรมากูมือเลย
ธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
เอาเขาสิไปขึ้นซื่อๆแล้วก็260,000แล้วแค่ช่วงล่าง แต่เขาว่าซื้อมากคือขอมาก
ใส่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 เบิ่งนี่เบิ่งนี่
โอ้เป็นหลักสูตรผู้ใดมานี่ โอ้
สี่รอบสี่รอบใหม่
ว้าวว้าว
คัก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  เอ๊ะ
สมมติมาอยู่อย่างจับขัดเสือป้าขัดโตไปทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวว่า
อันนี้มันซ้ำเก่านี่มันก็ซ้ำเก่าตัวนี้
บ่ซ้ำเก่า
เอาว่าซ้ำเก่ามันเคยใส่โอ้นี่มันตอนบ่
เฮ้ย
มันต่อ
มองข้อทางเขานี่มันตอนมัน
แม่น
พอทันแล้วมั้งรู้ตัวก็ใส่เงินแก้
มันใหญ่กว่าเราเด้มันจะเป็นลูกไข่วงดีลงลึกๆข้างขามันก็ข้างขานี่มันยังห่างมันบ่ห่าง
อันนี้แล้วอันนี้เจ้าสิไปดัดอยู่ไสนี่
ใส่
เนี่ย
มันไม่ดัดอย่างเงี้ยเกลียดนี่เดียวเขาจะเอาขึ้นไปทั้งนั้นก่อนเอาเล็ก
บอกอีกแล้ว
อีบอกอีกแล้วเลย
เอาเล็กนิ้วนั่นไปเทียม
ไอ้เสียกันมันอ้วนทุกเขาว่าว่าไง
มึงบอกยังมึงอยากไปสร้างนี้
โอ้
รู้กูสร้าง
เฟรมเขียว
ไม่ดีสูตรพี่บอกอีกแล้ว
พี่บอก
โอ้มัน
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเลยครับผม
มันง้อ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อยากได้ซ้ำไหน
ขอค่าโซเลกัน
เอาเนาะเอามาข้างหลังเก็บลง